ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับมี หกล้อ เค เอ็ม นะฮะคันนี้ครับ คันนี้ เค เอ็ม ห้าศูนย์ห้า นะครับผม นะฮะคันนี้หลุดมัดจำนะครับเนื่องจากผู้ซื้อไม่สะดวก นะฮะเราก็เลยเอามาลงขายใหม่นะครับคันนี้เดี๋ยวจะมาลดราคาเลยครับคันนี้ เราก็แบบถูกๆเร้าใจกันไปเลยจากปกติราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาท ลดไปอีก หนึ่งหมื่น บาทครับเหลือ แปดหมื่นห้าพัน บาทสำหรับรถคันนี้นะครับ ทะเบียนมแปดเก้านะฮะ ทะเบียนมีนะครับผมแจ้งมแปดเก้าไว้ นะครับ ก็ผู้ซื้อสามารถนำไปแจ้งย้ายไปทางจดทะเบียนได้เลยนะครับคันนี้เปลี่ยนเครื่องใหม่นะฮะเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงนะครับ นะครับเครื่อง โตโยต้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรง โตโยต้าไดนาครับผมก็คือใช้อะไรของ ฮีโน่ ฮีโน่ เอฟ เอ่อฮีโน่พวกตระกูล หนึ่ง ร้อยสิบเจ็ดนะครับอะไรตัวเดียวกันเลย เครื่องบล็อกเดียวกันเลยนะครับผม คันนี้พวงมาลัยธรรมดานะครับยางดีหกเส้นนะฮะ คัสซีปานกลางนะครับผมคัสซีไม่สวยมาก ขับขับขี่ปกตินะครับเบรกลมดันเครื่องติดง่ายนะฮะไม่ต้องเป่าหัวนะครับรถคันนี้ เดี๋ยวพาชมนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะฮะ กระบะเป็นกระบะไม้ ภายในก็สวยเดิมดีครับ เบาะเบอะไม่ขาดนะครับ หลังคาสวย นี่ฮะ สตาร์ทติดได้เลยครับไม่ต้องเป่าหัว นะครับ เวลาใช้งานก็ รอให้ไฟแดงตัวนี้ดับก่อนนะฮะเพราะเป็น ลมตุดใดนะครับผมไฟแดงดับก็แสดงว่าลมเต็มก็ขับได้ปกตินะครับผม รอปั๊มลมนิดนึงนะครับเวลาติดเครื่องเช้าๆ นะเครื่องนิ่มๆนะฮะเพราะคันนี้เราเครื่องเราฟิตใหม่ ดูครับ ยางหน้าเป็นยางเรเดียนนะครับยี่ห้อบิสโตน ดอกสวยเลย ขอบก็สิบหก สิบหก สิบหกประมาณเจ็ดห้าศูนย์หรือแปดห้าศูนย์นะฮะผมไม่แน่ใจ ครับ ขับขี่ปกติดีนะครับคันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ เพียงแต่ขายออกแค่นั้นนะครับ คัสซีก็มีตรงท่อนท้ายฮะมีสนิมบ้าง นี่ครับ ยางแปดสองห้าขอบสิบหกนะฮะแปดสองห้าขอบสิบหก เพราะแบตเตอรี่ใช้ได้เลยนะครับสตาร์ทได้เลย ไม่ต้องพ่วงนะครับผมนี่จอดมาหลายวันนะฮะ พอดีรอลูกค้าที่ประจำไว้ พอดีแกเพิ่งโทรบอกไม่สะดวกนะครับเราก็เลยมาลงขายใหม่ นี่จัดโปรโมชั่นมาเลยครับผมลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทเหลือ แปดหมื่นห้าพัน บาทไม่รวมส่งนะครับ ถ้าใครสนใจ นะฮะ ว่าไป เข็นอ้อยเข็นมันสบายมาก นะครับ กระบะมันขึ้นไม้ ไม้มะค่านะฮะ พื้นกระบะก็สวยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ขึ้นนิ่มๆนะครับผม เครื่องฟิตใหม่เลยนะครับคันนี้ ตำหนิมีที่บอกครับคัสซีคัสซีมี มีรอยสนิมบ้างช่วงท่อนท้ายนะฮะท่อนหน้าสวยนะครับ อย่างอื่นก็ปกติดีทุกอย่างนะครับผม สนใจก็รับชมรถได้ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ คันนี้ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาท <coughs> นะครับ สนใจก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ เบอร์โทรศัพท์นะครับ นะฮะ พวงมาลัยเป็นระบบธรรมดาเบรกลมดันนะครับ นี่สามารถขับได้แล้วนะฮะไฟแดงดับแล้ว ไฟแดงดับแล้วก็ขับได้เลยครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับผม สตาร์ทไม่ต้องเป่าหัวนะฮะ สตาร์ทไม่ต้องเป่าหัว สตาร์ทได้เลย นี่ครับ เค เอ็ม ห้าศูนย์ห้า ครับเอกสารทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับแจ้งมแปดเก้าไว้นะฮะ สนใจก็โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ คันนี้ลดราคาเหลือ แปดหมื่นห้าพัน บาทครับ นะครับผม คลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ